สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ วันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ค่ะก็มาทำข่าวงานแต่งอ๊อฟดอกฟ้าอาสยามค่ะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศภายในงานกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ
เพื่อนเจ้าสาวเชิญเลยค่ะเพื่อนเจ้าสาว เรียกได้ว่านะคะเป็นช่วงไฮไลท์ค่ะ ที่จะมีการโยนช่อดอกไม้นะคะเพื่อนเจ้าสาวเชิญหน้าเวทีเลยนะคะ อ่ะโยกด้วยค่ะขอโบกไม้โบกมือหน่อยสาวๆอยู่ตรงไหนคะ ขอมือหน่อยค่ะ
จะโยนดอกไม้กันแล้วนะคะผู้ชม เปิดไอ้นี้ด้วยหนูจะพูด เปิดไอ้นี้ด้วยหนูจะพูด ตอนนี้เจ้าสาวจะทำการโยนดอกไม้นะคะ ให้กับคนโสดคนต่อไป
แล้วเราจะช่วยกันนับนะคะ พร้อมแล้วนับค่ะห้า สี่สามสองหนึ่งโยนค่ะ มีการหยดย้อนสักเล็กน้อย รอบนี้รอบนี้ของคนไทยแล้วนะคะนับค่ะห้า บอกไม้บอกมือเลยค่ะ สี่ สาม สองหนึ่งค่ะ อ่ะรอบนี้จริงๆแล้วค่ะ อาหารไปมองข้างหลังสักนิดนึงบอกไม้บอกมือด้วยอยากไม่อยากได้ดอกไม้บ้าง อาจารย์พร้อมแล้วค่ะ ห้า สี่สามสองหนึ่งค่ะ
ได้มาได้ถูกจอ ได้เออ
ผู้ ที่ได้รับช่อดอกไม้คือ
และนี่คือ
น้องเบนซ์จริยาค่ะ
พิธีโยน
เชิญน้องเบนซ์นะคะยืนข้างๆ
ดอกไม้ คนที่ได้รับดอกไม้ไปก็คือน้องเบนซ์จริยานะคะ
ให้น้องเบนซ์ได้ อวยพรหญิงสาวเลยสักเล็กน้อยค่ะ
วันก่อนงานน้องเจนนี่ก็ได้แล้วนะคะ ไปงานน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยกับน้องยิวตัวเองก็หยิบได้ ค่ำคืนนี้หยิบอีกนะคะ ตอนนี้ต้องเอาจริงแล้วเหรอลูก
เขาบอกว่าอย่าเกินสิบครั้งนะคะ
แต่งที่แต่งที่หลบนี่แต่งที่
อาเชิญเลยค่ะน้องเบนคะ
ค่ะก็ สวัสดีนะคะ แค่ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มา เอ่อรวมฉลองนะคะงานมงคลสมรสของพี่อ๊อฟ แล้วก็ สิ่งที่เป็นดีใจมากว่าการได้ ดอกไม้นะคะก็คือ พอได้ดอกไม้นี่ดีใจแน่แต่ไม่รู้ได้แต่งไม้เพราะพัวห้าไม่ได้ที่
อ๋อรองเรื่องนี้รองเรื่องนี้
ฮะ
พี่
รอง
พี่รองรองเรื่องนี้
เอ่อ ดีใจมากวันนี้ได้ได้ช่อดอกไม้นะคะเขาบอกว่าได้ช่อดอกไม้จะได้มีโอกาสแต่งงานเป็นคนต่อไปใช่ไหมคะ แต่พวกไม่ได้ที่ ซึ่งได้ก็พวกเพื่อนมาทั้งเพศโดยบ้า วันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่อ๊อฟแล้วก็ขอบคุณพี่แคทนะคะที่รักแล้วก็ เอ่อเอ็นดูแล้วก็ให้การสนับสนุน support เป็นมาตลอดไม่ว่าจะทุกทุกด้านไม่ว่าด้านไหนก็แล้วแต่นะคะ เอ่อวันที่เป็นไม่มีอะไรวันที่เป็นแบบ เอ่อเป็นเป็นแบบ no name คนหนึ่งเลย พี่อ๊อฟให้โอกาสนะคะพาไปร้องเพลงพาไปทุกที่นะคะแล้วก็ให้ยูให้กินที่บ้านใหญ่จูนะคะแม่แม่ก็พี่อ๊อฟกันดีก็เป็นหมากๆรักมันรักเป็นเป็นโลกคนนึงเลยวันที่ว่ามาพี่อ๊อฟวันแรกที่สุราษฎร์พี่อ๊อฟชวนมาร้องเพลงคนที่ไปรับก็คือพี่แคทแล้วก็เอ่อพี่บอยนะคะพี่เบนเรียกพี่บอยว่าพี่แคทนะคะคือเรียกแบบติดปากอะค่ะนะคะก็กับพี่อ๊อฟก็ไปรับนะแล้วตอนหลังจากนั้นก็คืออยู่กันมาตอนนี้ก็แค่อีกสิบปีเป็นสิบปีแล้วพี่เนาะนะคะวันนี้พี่เจ้าก็เป็นฟังเป็นฟ้าแล้วได้มีโอกาสแต่งงานนะคะก็ก็ยินดีมากๆแล้วก็เป็นก็สัญญาว่าเป็นก็จะอยู่เป็นน้องที่ ที่รักพี่ทั้งสองแบบนี้ตลอดไปแล้วก็อยู่ช่วยกัน support กันแบบนี้ตลอดไปนะพี่นะ
รองทางวันแลนด์
ยินดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องเบนซ์จริยาค่ะผู้โชคดีค่ะ และในช่วงนี้นะคะน้องเบนซ์ยังยืนต่อบนเวทีค่ะเราจะขออนุญาตเรียนเชิญเพื่อนๆเจ้าสาวนะคะที่ยืนส่งเจ้าสาวขึ้นเวที ในช่วงนี้เชิญทุกท่านขึ้นบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับเพื่อนๆเจ้าสาวทุกๆท่านเลยค่ะะ
ขึ้นมาเต้นเพลงผางกับพี่อ๊อฟหน่อยนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตส่งท้าย ด้วยเพลงผางแล้วก็หลังจากนั้นแล้วมีพี่น้องศิลปินที่มาร่วมอวยพรน้องดอกฟ้าเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะชมคอนเสิร์ตที่ ทุกๆคนตั้งใจที่จะมาร่วมฉลองมงคลสมรสให้กับน้องดอกฟ้าแล้วก็ทีมงาน นเรศวรนะคะมอบ เวทีสวยๆให้ตรงนี้นะคะทั้งรั้วทั้งไฟทั้ง เต็นท์นะคะพี่น้อย พี่วัดอย่างที่น้องบอกว่างานนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีพี่เอพี่หลงต้องขอบคุณมากๆที่เมตตาน้องนะคะน้องก็เกรงใจหลายๆท่านนะคะไม่ไม่กล้าที่จะรบกวนใครแต่ว่า พี่เอพี่หลงยื่นมือเข้ามา ยื่นมือเข้ามา ดูแลงานแต่งของน้องขอบพระคุณมากๆเลยจากหัวใจนะคะ
ค่ะเพื่อนเจ้าสาวที่ใส่สูทนะคะหนุ่มๆด้วยนะคะที่ยืนส่ง
โอเค ขึ้นมาเร็ว
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ขึ้นขึ้นน้องขึ้นมาเร็วลูกแดนเซอร์แดนเซอร์กับน้องทีมงานน้องอ้อมค่ะขออนุญาตพากเขาแล้วสักเพลงหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นจะให้พี่เจี๊ยบเบญจพรได้ร้องเพลงหลง ให้น้องดอกฟ้าได้ฟังด้วยเพราะว่าเพราะว่าหลงเหลือเกินขออนุญาตถ่ายถ่ายคลิปเพื่อลง TikTok นะคะ อ่างานนี้งานนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปนิดนึงและหลังจากนี้แล้วพี่น้องจะได้สนุกสนานกันเต็มที่เลยมีศิลปินขึ้นมาสลับสับเปลี่ยนนะคะที่จะมอบความสุขความบันเทิงน้องก็ยังไม่ทราบเลยตอนนี้ว่ามีใครบ้างเพราะว่าอยู่แต่ด้านหน้าเมื่อสักครู่ก็ยังไม่ได้เจอพี่ๆน้องๆศิลปินเลยเดี๋ยวไปทักทายกันต้องขอบคุณจากหัวใจนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ ถ่ายถ่ายรูปก่อนเหรอ
ท่านที่มีมือถืออยู่ในมือนะคะถ้าจะถ่ายคลิปหรืออะไรนะคะแฮชแท็กน้องอ๊อฟดอกฟ้าทุกครั้งนะคะทั้ง Facebook TikTok ค่ะ
ค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะหนึ่งสองสามที่สำคัญเลย ต้องขอบคุณคนนี้ตบมือดังๆให้น้องลูกน้ำจุลินทรีย์ด้วยค่ะผู้ที่แต่งเพลงฮิตที่แต่งเพลงเยฮีเยแต่งเพลงอกหักไม่กล้าบอกผัวแต่งเพลงหอยร้อยคนนี้หมดเลย <laughs> แล้วก็ล่าสุดเพลงผางเขาแล้วนะคะอาจารย์แม็กมาไหมคะอาจารย์แม็ก อาจารย์แม็กผู้แต่งทางเขาแล้วบอกอาจารย์ว่าขอบคุณอาจารย์แต่งเพลงนี้เนาะตั้งใจจะถ่ายเป็นพรีเวดดิ้งนะคะแล้วก็ ดนตรีอาจารย์เล็กนะคะขอบพระคุณมากๆเลยน้องแคนผู้ทำดนตรี อกหักไม่กล้าบอกผัวด้วยที่ทำให้มีชื่อเสียงหลายๆคนรู้จักน้องดอกฟ้านะคะน้องเองก็ไม่ได้ดังมากมายแต่ว่าทุกคนให้การต้อนรับที่ดีมากๆน้องต้องขอบพระคุณมากๆค่ะช่วงนี้อ่ะขออนุญาตภาพก่อนนะคะ โอเคเริ่มเลยน้องเจนนี่น้องเจนนี่อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวเจนนี่ต้องน้องเจนนี่กลับหรือยังยังนะคะ เอ๊ะ เอาแล้วไอ้ยา วันนี้อยู่ดีๆก็มีคนมารัก ทางเขาแล้วเราก็ชอบเธอนะ มาทุกจังหวะหัวใจ ชอบมานานแล้วเบาเฮ้ยอะไรกันมา รักมานานแล้วเบาเฮ้ยห้องเล่นจริงจัง อยากจะลองที่เธอบอกกันทำไม่จริงจังอย่าทำร้ายถ้าพังแล้วลองมาแลหัวใจว่าโอเคไหม ขอบคุณมากมากค่ะ แล้วก็ฝากติดตามน้องด้วยขอบคุณค่ะ จะมอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องตลอดไปนะคะ ถึงแม้ว่าเดี๋ยวถ้าช่วงขอให้มีลูกแล้วกันตอนนี้ยังไม่มี ตอนนี้ยังไม่มีขอให้มีแล้วกันนะคะ แล้วก็จะมอบความสุขความบันเทิงต่อไป แล้วก็จะใครมีอะไรให้น้องอ๊อฟได้รับใช้ยินดีมากๆเลยวันนี้ต้องขอบพระคุณน้องๆทุกคนขอบขอบคุณน้องลูกมอสด้วยอวยพรน้องสาวให้ได้ผัวไวๆนะคะ
นะคะชื่อดัง
ช่วงนี้ ช่วงนี้ครูชาวบอกว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไม่รู้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวให้เกิดให้เจอกับครูชาวเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะพี่น้องจ๊ะและนี่คือภาพบรรยากาศในวันนี้ที่ เยี่ยมมากๆเลยค่ะนะคะ มีพี่น้องมาร่วมงานกันมากมาย ศิลปินดารานักร้องมากันเพียบเลยมากันคลักคลักมากันลักกันเลกกันอุ้ยกันเอกกันอานเสียเม็ดโอ้โหเรียกว่า นะคะก็ฝากติดตามผลงานด้วยก็แล้วกันเนาะนะคะ ติดตามคลิปต่อไปสำหรับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะถูกแอปพลิเคชันเลยนะคะ ติดตามผลงานนะคะ
น้องบอย
แล้วเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ